สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีเราจะพาผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณงานทอดกฐินสามัคคีหรือว่างานทอดกฐิน ของวัดโคกปีบ สำหรับวันนี้ก็ติดตามชมกันให้จบคลิปเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ของวัดไปเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้เป็นรายการ ทอดกฐิน ของวัดโคกปีบ นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเพราะถือว่าเป็นรายการบุญของทางวัด สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมในงานก็พอสมควรเลยสำหรับปีนี้ก็ อาจจะดูกร่อยไปนิดนึงเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ไม่มากมายจนเกินไปแต่ก็พอสมควรตรงนี้ก็เป็นโรงทานก็มีพี่น้องประชาชนก็ มารับประทานอาหารกันอยู่ที่บริเวณโรงทานตรงนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมติดตามรับชมไปเรื่อยๆ ก็ชมกันให้จบคลิปนะครับเราจะอยู่ด้วยกันโดยประมาณ10กว่านาทีชมกันให้จบถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple เรานำเสนอ เผยแผ่วัด ช่วยพระศาสนาเพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีอะไรดีเกินกว่าที่เราจะทำดีและทำบุญนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ ช่วยกันติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทโหราศาสตร์หมอดูโหราศาสตร์วันนี้มานำเสนอผ่านทางคลิป ผ่านทางช่องให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ของวัดโคกปีบแต่เก่าก่อนโบสถ์หลังนี้เก่าจนทรุดโทรมดูไม่จืดแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้สวยงามมากเลยก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาไหว้พระมาทำบุญเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เพราะว่าวัดโคกปีบนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งก็มีอายุมาเป็นร้อยปีเช่นเดียวกัน สำหรับโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์โบราณเก่าแก่จริงๆแต่ว่าในปัจจุบันตอนนี้สวยงามมากๆเลย มีการปฏิสังขรณ์ใหม่ซ่อมแซมใหม่อะไรใหม่ต่างๆทั้งหมดสวยงามมากเราก็อยากจะขอเชิญชวน ผู้ชมมาเยี่ยมชมโบสถ์สวยมาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโคกปีบแห่งนี้ สำหรับผู้ชมใครที่มีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานเป็นรายการบุญต่างๆหรือว่าจะมาไหว้ขอพรกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ อยู่บริเวณด้านหน้าวัดเราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่สำหรับช่วงนี้ก็ เป็นการ แห่ผ้ากฐินรอบโบสถ์3รอบวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ร่วมขบวนแห่ก็พอสมควรเลยทีเดียว วันนี้ก็ สนุกกันไปตามภาษาหรือว่าไปตามประเพณีของชาวพุทธเรา ก็มีการแห่ผ้ากฐิน แล้วก็มีการรำมีการเต้นสนุกสนานกันไป ก็เป็นวงแห่เขาเรียกว่าวงกลองยาววงประยุกต์นะครับ วันนี้อาจารย์นัท ก็มีโอกาสเดินทางมาร่วมทำบุญกันที่วัด แล้วก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตา พี่น้องสาธุชน สำหรับวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แดดแจ่มใสมากเลย แดดร้อนจัด แต่ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อตั้งใจทำบุญกันแล้ว ร้อนก็คือร้อนไม่เป็นไร พี่น้องสาธุชนบอกว่าไม่เป็นไรร้อนแค่ไหนก็ทน ขอให้ได้ทำบุญ สำหรับวันนี้อาจารย์นัทก็ มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนได้ดูผ่านทางคลิปนี้ ผ่านทางช่องนี้ ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแค่สละเวลาไม่เกิน3 วิ 3-4 วินาทีนะครับ ช่วยกดให้หน่อยหนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เพราะว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดช่วยศาสนาของเรามิฉะนั้นเราคนพุทธด้วยกันก็ต้องช่วยกันนะครับ โดยการเดินทางเข้าวัดไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์หรือเป็นรายการบุญต่างๆ เราทำเราได้ เหมือนอย่างหลวงพ่อฤาษีท่านเคยบอกว่า คนเรานี้จะทำอะไรก็ตามแต่ท่านบอกเลยว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ทำไปเถอะนะครับ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี เรายิ่งให้เท่าไหร่เราก็ยิ่งได้คืนมาเท่านั้นมิฉะนั้นบุญกุศลนี้ไม่ไปไหน จะอยู่กับพวกเรา ทำไปเถอะนะครับ ไม่เสียหลายเลย วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันอย่างมากมาย สู้แดดสู้ร้อนไม่เป็นไร วันนี้ก็ สนุกสนานกัน โดยการแห่พระกฐินรอบโบสถ์3รอบ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากหลายๆที่ ก็มาร่วมงาน ในวันนี้ มาทอดพระกฐินกัน ตามประเพณีของคนไทยของชาวพุทธเราสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้ มิฉะนั้น เราก็อย่าให้เลือนหายเลือนหายจากไป ขอให้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน ช่วยกันทำบุญเข้าวัด สร้างบุญสร้างกุศล สิ่งไหนที่ดีเราก็ส่งเสริมกันไป สิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ต้องเราก็ควรแก้ไขกันไปนะครับมิฉะนั้นก็ขอฝากไว้การทำบุญนี้สำคัญแค่ไหนอยู่ที่ใจของเรา เรามีจิตศรัทธาเราก็ทำได้ทุกเวลามิฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่สถานที่ของวัดแห่งนี้ เราก็มาทำบุญสร้างกุศลด้วยกัน อย่างน้อยๆเราเชื่อเหลือเกินว่าในคลิปนี้ เป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์อย่างมากๆ เรานำเสนอเกี่ยวกับการเผยแผ่วัดช่วยพระศาสนาออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมเราก็ต้องการอยากจะให้ ท่านติดตามเข้าไปในช่อง Nut Travel Thai Temple ก็ติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา มิฉะนั้นวันนี้อาจารย์นัทก็ขอนำเสนอเพิ่มการเผยแผ่ผ่านทางช่อง YouTube นี้ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่อย่างมากมาย วันนี้ก็ พี่น้องประชาชนก็มากันเยอะ เราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้ ผู้ชมได้ดูได้ชมกันทางคลิปนี้ เพราะว่าในช่วงของเดือน 12 นี้ก็เป็นเทศกาล ทอดกฐินกันแทบจะทุกวัดทุกที่เลย ส่วนใหญ่ต้องเป็นทุกวัดอยู่แล้ว เพราะว่า แต่ละวัดต้องมีกฐินเข้าทุกวัด เป็นประเพณีสืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนจบจนถึงปัจจุบันนี้ เราก็ช่วยกันอนุรักษ์บำรุงดูแลพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป โดยการเข้าวัดสร้างบุญทำกุศล เพราะว่าวัดที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากญาติโยมจากสาธุชนคนใจบุญที่มีความศรัทธาใน พุทธศาสนานี้ เรามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่สุด มิฉะนั้นขอให้พวกเราเคารพนับถือพระศาสนาให้เป็นที่สุด เพราะว่ามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแก่นสารให้กับพวกเรา หากว่าถ้าพวกเราไม่มีพระศาสนาเป็นที่ตั้ง พวกเราก็จะเป็นคนไม่มีศาสนาเลยมิฉะนั้น พี่น้องท่านทั้งหลาย ถือว่าโชคดีแล้ว มีบุญมากที่สุดแล้ว ที่พวกเราได้เกิดมาในพระพุทธศาสนาพุทธนี้เป็นที่สำคัญ ขอให้พวกเราเคารพพระศาสนา เคารพพระพุทธ เคารพพระธรรม เคารพพระศาสนา เคารพพระสงฆ์มิฉะนั้นทำไปเถอะนะครับ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นี่เป็นสิ่งสำคัญ เข้าวัดเข้าวาสร้างบุญทำกุศล เพราะคนเรานี้ทุกวันนี้ต้องทำบุญ ถ้าไม่ทำบุญเราก็จะไม่ได้บุญเลยมิฉะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลนี้เพื่อเป็นสะพานบุญของพวกเราไปสู่ในภายหน้า ถึงแม้ว่าเราจะลาละจากโลกไปแล้ว บุญกุศลนี้ก็จะติดตามพวกเราไปตลอดไปมิฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอาไปได้คือการทำบุญ เงินทองทรัพย์สมบัติข้าวของ ถ้าเราจากโลกไป เราไม่สามารถจะเอาอะไรไปได้เลย ที่เราจะเอาได้ไปได้ก็เพียงคือบุญกุศลที่เราทำไว้มิฉะนั้นวันนี้พวกเราก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ชม ร่วมทำบุญทำกุศลกัน เพื่อบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป วันนี้อาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วัดโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรี เราก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล เพื่ออานิสงส์ของพวกเรามิฉะนั้น ทำไว้เถอะนะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่ หันหน้าเข้าวัดสร้างบุญ สร้างกุศลทำบุญให้ทาน ทุกอย่างนี้จะบังเกิดแก่ตัวของพวกเรา ทั้งในภพนี้และในภพหน้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้าขอให้สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ ตอนนี้เราก็พาผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณภายนอกของโบสถ์ วันนี้อากาศร้อนจัดเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเสียงแห้งมั่งเสียงแตกมั่งอ่ะก็ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอตอนนี้ก็ เกือบจะมา ถึงท้ายรายการแห่แล้วตอนนี้ก็แดดร้อนจัด ขบวนแห่ก็เกือบจะครบ3รอบแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง เราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพาผู้ชมไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดอื่นต่อไป เห็นไหมครับท้องฟ้าสดใสมากท้องฟ้าสีฟ้าเมฆสีขาว วันนี้แดดร้อนจัดจริงๆคณะแรงบุญคณะแรงศรัทธานี่ไม่ถอยเลยนะครับก็ แห่กัน รอบโบสถ์เกือบจะครบ3รอบแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็ใกล้จะหมดเวลา แล้วเดี๋ยวอาจารย์นัทก็ต้องขออำลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและพาผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดอื่นต่อไปยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเข้าไปที่ช่อง Nut Travel Thai Temple แล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งก็นัสริ Temple จริงๆแล้วช่องหลักของเราก็คือ นัสริ Temple และช่องหลักที่2ก็คือ Nut Travel Thai Temple สำหรับช่วงนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสำหรับคลิปนี้อาจารย์นัท โหราศาสตร์ Nut Travel Thai Temple ต้องขอลาไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ